กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ผมในวันนะครับวันนี้ครับทุกคนเราจะมาพูดถึง monster ขั้นสองตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็คือน้องปอบขั้นสองนั่นเองนะครับหรือถ้าเป็นชื่อภาษากลางๆก็คือมอนธาตุขั้นสูงครับก็เป็นชื่อที่แบบขั้นสูงจริงๆเพราะน้องเป็น monster สามดาวนะครับที่แบบเก่งมากการใช้งานคือค่อนข้างแบบ top form เลยนะครับแล้วก็แบบไปได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่ะทีเนี้ยมันจะเข้าขั้นสองแล้วแต่ว่า skill ขั้นสองยังไม่หลุดมาเลยมีแค่ธาตุธาตุแสงมาที่หลุดนะครับก็ในมุมมองผมมองว่าเอ้ยมันมันค่อนข้างน่าเล่นขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เราอยากมาพูดถึงขั้นหนึ่งกันบ้างเผื่อใครที่จะเตรียมปั้นแล้วเอาไปเบขั้นสองเรามาดูที่ skill พื้นฐานของขั้นหนึ่งก่อนดีกว่าไหมว่าเอ้ยปัจจุบันนี้มันใช้งานยังไงได้บ้างนะครับส่วนในเรื่องของการอัปเกรด patch นะเท่าที่ผม ถ้าที่ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารนะครับผมส่วนมากเกมมันจะอัปเกรดไม่ไม่กี่วันเนี่ยอังจันทร์อังคารพฤหัสประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้หรอกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันแต่ละธาตุกันเลยดีกว่าการใช้งานยังไงการใส่ rune ยังไงนะครับผมไป let's go ก็คือ skill ที่สามของน้องปอบของเราเนี่ยจะเป็นการพาเพิ่ม buff โจมตีก็คือ buff ดาบสอง turn ให้กับพรรคพวกทั้งหมดแล้วก็ใส่โล่อมตะให้ตัวเองอะ turn หนึ่งนะครับผมอันนี้ดีมากนะครับแล้วก็ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมโดย skill เนี่ยจะโจมตีแบบไม่สนใจพลังไม่สนใจพลังป้องกันหรือพูดง่ายตีทะลุ def นั่นเองนะครับแรงมากนะครับ skill ที่หนึ่งครับโจมตีธรรมดานะครับมีโอกาสติดพิษสาม turn นะครับผมส่วนมากตัวนี้เล่นใน Sig War นะส่วนมากเล่น Sig War Guild War จริงๆไปได้เยอะแหละนะครับผม rune ตัวนี้ทำค่อนข้างยากหน่อยนะครับก็ต้องเป็นเชิงเร็วแล้วก็ damage ด้วยนะครับประมาณนั้นเร็วไม่ต้องเร็วมากนะคือเร็วแบบประมาณนึงอะ บวกหลังสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ น่าจะพอไหวนะครับผมอ่ะต่อมาครับผมปอบธาตุน้ำนะครับ monster ตัวนี้ที่ค่อนข้างเก่งมากๆคือป่วนตีนได้ดีมากๆ skill สามของน้องครับเป็นการอ่าทำให้ศัตรูติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลาสอง turn แช่แข็งสอง turn บ้าบอคอระคังถ้าทะลุวิวด้วยนี่แบบโคตรเก่งเลยนะแล้วก็ skill ที่สองครับเป็นการโจมตีทะลุ def skill ที่หนึ่งของปอบเหมือนกันทุกตัวนะครับก็คือตีและแจกพิษสาม สาม turn นั่นเองครับพิษเดียวนะสาม turn นะครับตัวนี้จริงๆอ่ะส่วนมากที่ผมเห็นเขาจะเล่นเป็น swift กันนะครับเป็น swift แล้วก็อาจจะเล่นเป็นแบบเชิงแบบเร็วแรงประมาณนั้นนะครับเร็วแล้วแบบให้การูด้าโยน turn กลับมาอีกอะอย่างนั้นเป็นต้นนะครับขังได้ด้วยแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียของตระกูลปอบคือมันบางนะครับผมอ่ะต่อมาครับธาตุลมธาตุลมเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า skill สองของน้องเนี่ยตีแล้วแบบห้าม heal เฉยๆ skill เนี่ยตีแล้วห้าม heal แล้วถ้าสำคัญกว่ามากกว่านั้นคือถ้าตีตายจะได้ heal แค่สามสิบเออแค่ยี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือผมมองว่ามันมันรู้สึกว่ามันไม่ make sense อ่ะคุณคิดสภาพดูนะตีถ้าไม่ตายติดห้าม heal อ่ะคือแบบเอี่ยงวะแล้วแบบเป็นการตีแบบไม่แบบไม่มีการทะลุ def หรือไม่มีการอะไรเลยคือเป็นการตีเฉยๆอ่ะแล้วถ้าตีตายได้เลือดกลับมา สามสิบห้าเปอร์ผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ skill ที่สามครับเป็นการโจมตีพร้อมพรรคพวกแค่ตัวเดียวนะฮะแต่ว่าการโจมตีเนี้ยจะติด critical เสมอครับคือ cri ร้อยนั่นเองนะครับผมพูดเลยว่าการดึงเพื่อนแค่ตัวเดียวมันมันก็เปลี่ยนเกมได้แหละแต่ว่า อืมคิดในใจนะว่ามันจะไปในรูปแบบไหนนะครับไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยเห็นคนเล่นด้วยนะครับผมเพราะว่าตระกูลนี้มันบางมากจริงการ build rune การทำ rune การอัปเกรด rune ต่างๆเนี่ยในระยะยาวมันไม่คุ้มกันนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมเองก็มองแบบนั้นนะครับอืม อ่ะเมื่อกี้ปอบธาตุลมใช่ไหมมันไม่ make sense ผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense เลยนะครับแล้วก็การใช้ skill ค่อนข้างยากไปหน่อยนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอปรับขั้นสองมาแล้วมันจะเก่งขนาดไหนนะครับผมอ่ะตัวต่อมาครับอันนี้จริงๆอ่ะ monster ขั้นสองมีการโหลด skill มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงนะเออเราจะไม่พูดถึงสักเท่าไหร่นะครับผมก็ skill เนี้ย skill ที่สามเนี่ยปกติมันจะต้องเป็นการ balance เลือดนะครับแต่ว่า skill นี้ผมว่ามันดีกว่าขั้นสองอีกนิดหน่อยนะครับคือคุณคิดสภาพนะถอนเอฟเฟกต์ลดพลังนะครับถอนเอฟเฟกต์ทั้งหมดออกจากพรรคพวกหนึ่งตัวเฉลี่ยเลือด เอช พี ให้เท่ากันนะครับแล้วก็ heal อ่า อ่า heal ทีละยี่สิบห้านะครับผมถือว่า มันก็ดีชื่อ skill นี้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า skill ปรับมาใหม่คือตั้งแต่ขั้นสองมาเนี่ย skill การถอน buff มันถอนมันออกไปอะซึ่งผมมองว่าเออมันเป็นการ skill ที่ดีนะแต่ทำไมคุณไม่ใส่เข้ามานะครับก็ต้องรอดูว่าขั้นสองมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะแต่ skill สามของน้องเนี่ยดีนะคือเป็นการโจมตีทะลุ def นะครับ อันนี้ก็เหมือนอันนี้คือแบบธาตุมืดเนี่ยเหมือนกันเลยนะธาตุมืดนี่จะเหมือนกับธาตุลมเลยแต่ว่ามันจะมีจุดเด่นกว่าคือ skill สามครับจะเป็นการโจมคือจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราตีติด critical นะครับผมแล้วก็โอกาสโจมตีติด critical เนี่ยจะจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่าเราจะได้คี buff คีเข้ามาในตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า buff คีเนี่ยจะมันจะวน turn สอง turn มันก็จะไม่ผิดนะครับแล้วก็ heal ให้ตัวเองด้วยที่การโจมตีติด critical นะครับผมตัวนี้ก็เล่นยากหน่อยนะครับผมว่าตัวที่น่าเล่นจริงๆสำหรับปอบธาตุธาตุนะผมว่าน่าจะเป็นในเรื่องของธาตุธาตุไฟ ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุแสงส่วนธาตุมืดกับธาตุลมมันค่อนข้างเล่นยากในมุมมองเรานะถ้าสมมติว่าเป็นขั้นสองไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับแต่ก็ภาวนาแล้วกันว่าให้มันเก่งนะครับผมคือจริงๆผมมีปอบทุกธาตุเลยนะครับมีปอบทุกธาตุคือเป็นคนที่ชอบชอบชอบสะสมปอบอยู่แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูนะครับมีปอบทุกธาตุเลยนะครับคือ skill น้องดองเยอะมากอันนี้สิบห้าตัวนะครับผมแล้วก็ธาตุไฟอีกธาตุไฟธาตุไฟสิบหกตัวนะครับผม อ่าธาตุลมธาตุลมธาตุลมอีกสิบตัวนะครับ ธาตุแสงผมน่าจะกินไปแล้วมั้งนะครับ ธาตุมืดผมมีสามตัวคือแบบ <laughs> คุณคิดสภาพดูแล้วกันผมเป็นคนที่ชอบคลั่งไคล้ปอบมากนะเพราะว่ามันตีแรงมาก skill สองตีทีเนี่ยขี้สั่นละเอาบอกตรงว่าแรงจริงนะครับผมโอเคสำหรับในเรื่องของ monster ขั้นสองต่อไปที่จะเข้ามานะครับเรามาดูพื้นฐานก่อนก็ถือว่าใช้ได้นะไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะครับผมสำหรับใครที่จะปั้นเล่นช่วงนี้ก็ลองปั้นดูก่อนได้นะครับผม